สวัสดีค่ะครูบอมวันนี้ DIY อะไรอ่ะ
ใช่ครับวันนี้เราทำมาต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราทำกระโปรงวงกลมไปใช่ไหมครับแต่เป็นกระโปรงวงกลมที่เป็นชายเป็นเท่าๆกันถูกไหม
ค่ะ อือฮึ
แล้วที่ผมบอกว่าวันนี้ เราจะทำเป็น กระโปรงวงกลมที่เป็นสี่เหลี่ยม
คือชายเป็นเหลี่ยมๆมุมๆค่ะ
ใช่ เหมือนจะออกมาลักษณะนี้ นะครับก็คือเราจะมีผ้าอยู่หนึ่งผืน
ค่ะ
ก็คือซื้อผ้ามา1 เมตรนี่แหละแล้วก็พับ นี่ครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยแล้วพับมุมมาจะได้สามเหลี่ยม นี้ แล้วพับอีกมุมหนึ่งมาหา อย่างนี้ปุ๊บ ก็จะได้สามเหลี่ยม แบบนี้ ต่อไปจะอุปกรณ์เราก็จะมีสายวัด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
แล้วก็ดินสอ
ดินสอขีดผ้า นะครับ แล้วก็ดินสอขีดผ้าเราจะมีข่าวดี
ว่า
นักเรียนเก่านะครับถ้าเรามาสมัครภายในเดือนนี้ใช่ไหมครับพฤศจิกานักเรียนเก่าจะได้ส่วนลด
อือฮึ
15% แล้วก็จะได้ดินสอเขียนผ้าไปด้วย
อ๋อได้ดินสอนี้ไปเลย
ใช่ ฟรีฟรี
โอเคก็คือว่าลดไป1,000 กว่าบาทแถมได้ดินสอไปใช้อีกหนึ่งแท่งที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นนักเรียนใหม่ก็จะได้ลด 15% ใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะภายในเดือนพฤศจิกาเท่านั้นนะคะ
ลด ครั้งแรกเราจะ วัดรอบเอวเรานะครับ เช็ครอบเอวได้เท่าไหร่ ปุ๊บ
อือฮึ
65 65เสร็จ เรากดเครื่องเลขหน่อยละกัน60สูตรมันก็คือ รอบเอว คูณ2แล้วก็หาร6ได้ 21.6 คราวที่แล้วเราจะเป็นรอบเอวหาร6ใช่ไหมครับอันนี้คือทำเอวขอบเอวพอดี
อือฮึ
แต่คราวนี้เราจะเหลือเอวไว้เพื่อเอวกว้างๆแล้วเดี๋ยวเราจะติดยางยืดแทน
อ๋อ อ๋อ
นะครับเสร็จแล้วเราก็วัดออกมา 21.6 เหมือนเดิมก็คือวัดจากมุม อย่างนี้นะครับ
21.6
21.16 ก็คือ 21.2 แล้วกัน
อ๋อ 21.16
ใช่
ก็ตีไปเลยเผื่อออกไป 21.2 ค่ะ
ใช่ เราก็เอาเป็น 21 ครึ่งเลยแล้วกันครับ นี่ก็ทำรัศมีไปเรื่อยๆไม่ติดซิกไม่ทำอะไรเส้นเราติดยางยืดเอา
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็ตัด ตามรอย อย่างนี้ปุ๊บ
แล้วก็
แทน อันนี้เก็บไว้ทำอีกได้อยู่
เป็นวงกลมพอดีเลย
ใช่นะครับเท่าสวยๆไว้ทำที่รองโต๊ะรองจานปุ๊บเห็นไหมครับได้ละสี่เหลี่ยม
ค่ะ
จะได้วงกลมกว้างมาก เห็นไหมครับ
อ๋อ
อย่างนี้
ก็คือจะเป็นวงกลมตรงกลางผ้า
ใช่เห็นไหมแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดริมสีขาวนี่ออก
ค่ะ
แล้วเราจะไปพับเย็บ
พับเย็บเก็บริม
สี่เหลี่ยมรอบซิกแซกเก็บริมนะครับซิกแซกเราก็จะพั
รอบ อือฮึ ขั้นตอนก็คือ
บ
พับก่อน
ใช่ประมาณ3มิล
อือฮึ
2-3 มิลนะครับมิลลิเมตรนะครับไม่ใช่เซนติเมตร แล้วก็ ซิกแซก
อ๋อแล้วก็เย็บซิกแซกไปเลย
ใช่ มันจะสวยกว่าเย็บเส้นตรงๆธรรมดาเพิ่ม detail ให้มันด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าจากบ้านใครมีลายเยอะกว่านี้ก็สามารถทำลายก็ได้
เป็นลวดลายอื่นก็ได้
ใช่แต่เนี้ยเราดูว่า ผ้ามาลายละ
อือฮึ
ถ้าทำชายลายมันก็
จะเยอะเกิน
ใช่เมื่อกี้เราซิกแซกครบหมดแล้วทั้งชายทั้งวงกลมด้านใน
ค่ะ
นะครับซิกแซกหมดแล้ว
อือฮึ
เสร็จแล้วเราก็หาตัดติดยางยืดยางยืดมันมีหลายขนาดทั้ง อันนี้มันแค่ครึ่งนิ้วใช่ไหมครับมันมีแบบนิ้วนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะใช้สูตรก็คือรอบเอว
อือฮึ รอบเอว แล้วก็
หาร5 เท่ากับ 13 13แล้วก็คูณ4เท่ากับ
หารห้า สาม 52
52ความหมายก็คือเอารอบเอวอ่ะแบ่งเป็น5ส่วนแล้วเอามา4ส่วนนั่นเอง
อือฮึ
นะครับ52เราก็ตัด เผื่อไปสักเซนหนึ่ง
อือฮึ
ให้สองและเซนหนึ่งนะครับ แค่นี้ ดูปริมาณของมันนะครับ เห็นไหมครับ เราเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะ เล็กลงมาเท่ากับ
รวบเข้ามา
ใช่ครับ เราเอาอันนี้ไปเย็บต่อกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ข้อที่แล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งสัดส่วน วงกลมนี้นะครับแบ่งออกเป็น4ส่วน ก็คือแบ่งครึ่งเราจะชอล์กขีด
อือฮึ
อย่างนี้ นะครับแล้วก็แบ่งครึ่งด้านนี้ต่อ
อ๋อ
อย่างนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็พับครึ่งตรงนี้ด้วย แบ่งครึ่ง ทำไมเราต้องแบ่งครึ่งเพราะว่าเราจะได้ สามารถ ย้วยกับ เราจะได้แบ่งย้วยสัดส่วนให้มันเท่ากัน
อือฮึ
นะครับ นี่เราจะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งเราจะเอาไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ครับปึ๊บ เราจะได้อย่างนี้ นี่คือด้านใน แบ่งเป็นส่วนๆ
แบ่งครึ่งยังไงคะ
ต่อไปเรามาแบ่งครึ่งยางยืดก็คือเริ่มต้นจากอันที่เราเย็บไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับเรามาแบ่งครึ่งแล้วก็มาขีด อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง เพื่อเราจะเอาครึ่งทั้งหมดที่เราแบ่งไว้เนี่ย มาชนกัน
อืม
อย่างนี้ เพราะว่าอะไรเราจะได้ดึงแล้วก็จะได้สวยงาม นะครับ ต่อไป กับเข็มหมุด
อือฮึ
โดยเริ่มต้นกลับอย่างนี้ โดยครึ่งทั้งหมดเลยนะครับ นี่ แล้วก็ครึ่งนี้ นี่ ถ้าเราไม่แบ่งครึ่งกันไว้ก่อนเนี่ย เราจะทำ ลำบากมาก
อือฮึ
แล้วเย็บออกมากระโปรงจะไม่เท่ากันด้วยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราสอน ติดยางยืดแบบอันเล็ก เดี๋ยวคราวต่อไปเราจะมาสอนติดยางยืดอันใหญ่
อ๋อมันจะมีขั้นตอนแตกต่างกันใช่ปะคะ
ใช่ครับ
ได้ดังนี้แล้วนี่คือเราก็ยึดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่เดี๋ยวเราก็ไปเย็บ
ไปดูวิธีการเย็บกันว่าเย็บยังไงนะคะ
ครับเราก็ดึงทีละครึ่งอย่างนี้ แล้วตอนเย็บนะครับเราก็ปรับจับไปซิกแซก แล้วตอนเย็บเนี่ย เราต้องดึงจังหวะดึงอ่ะสองมือไปพร้อมกัน มือซ้ายและมือขวามือซ้ายเป็นตัวดึงผ้าแล้วมือขวาเป็นตัวประคองผ้านะครับ นี้ถ้าเราไม่ใช้จักร ถ้าเราไม่ใช้จักรเป็นตัวดึงอ่ะ จักรมันจะไม่ไป เพราะว่าแรงดึงผ้ามันจะเยอะกว่า นี้นะครับ
นี่คือเราติดยางยืดเสร็จครบหมดแล้วอะค่ะ
ใช่ครับเนี่ยครับติดอย่างที่เสร็จหมดแล้วนี่แทน
อ๋อ
เห็นไหม
ก็จะเป็นกระโปรงทรงแบบฮาวายฮาวายหน่อยไหม
ใช่
เอาไว้ใส่ไปกินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันมียางยืดไม่รู้จบใช่ไหมกินแล้วก็จะแบบกินได้เยอะหน่อย
ใส่ตัวนี้สองคอเป็นเสื้อคลุม
เออใช่ คุมกันหนาวได้
เสื้อคลุมได้นะครับเสื้อกันหนาวหน้าหนาวนี้ไปเชียงใหม่
ก็คุมไปเก๋ๆได้เหมือนกัน
ใช่ ปุ๊บโอ้
เบอร์ปุ๊บ
ย
<laughs> ขยับ
กระโปรงพยุง
อีกวันถัดมาไปใส่เป็นกระโปรงเพื่อนจำไม่ได้ มันก็จะดูแบบสบายๆนะดูพลิ้วๆ
ใช่
ดูไม่เป็นทางการมากนัก
แน่
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นอย่างนี้เอง
นะครับ ง่ายมาก
ทำแป๊บเดียวด้วยอะ ใช้ผ้าประมาณ1เมตร
ใช่ครับ ก็กระโปรงย้วยสี่เหลี่ยมครับกระโปรงย้วยชายสี่เหลี่ยม ครับ
ทำเองก็ได้ง่ายจังนะคะ ช่วงนี้ อยู่ว่างๆ
ใช่ อยู่ว่างๆหนีน้ำนะครับ
อยู่เฝ้าระวังน้ำที่บ้านก็ทำไปด้วยได้ มีเพื่อนๆแบบเอารูปมาอวดหลายคนแล้วนะว่าอยู่บ้านก็ได้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรงวงกลมที่ขอบเรียบตรงกลมเท่ากันยังไง แล้วก็กลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นตอนต่อมาแล้วตอน2ของกระโปรงวงกลมนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจสอบถามเกี่ยวกับกระโปรงตัวนี้ หรือเกี่ยวกับคอร์สเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าที่ BNK Studio ก็โทรมาสอบถามได้ที่ 081-934-9283 นะคะ ดูเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ www.bnkstudio.com นะคะ ในนั้นมีคลิกลิงก์ Facebook ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้มาดูรูปผลงานนักเรียนได้ แล้วก็เข้ามาใน YouTube เราก็ได้มันจะมี YouTube Channel นะคะ ซึ่งในนั้นจะมีคลิปวิดีโอ DIY เยอะๆ น่ารักน่ารักมากเลยครูบอมจะเอามาโชว์ว่าแบบว่ามีไอเดียอะไรเก๋ๆที่ทำเสื้อผ้าง่ายๆสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานการตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรมากมายเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
เนอะ
แล้วที่สำคัญเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นเลยนะครับ
มีโปรโมชั่นลด
ใช่
15% สำหรับนักเรียนใหม่นะคะ จาก 7,500 เหลือ 6,375 นะคะ ลดไป1,000 กว่าบาท แล้วก็นักเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าของเราเดิมที่ต่อคอร์สอะเราก็ลด 15% เหมือนกัน แล้วก็ แถมที่คนถามมาเยอะมากก็คือชอล์กที่เปลี่ยนไส้เปลี่ยนสีได้นะคะ ก็จะมีคลิปเหมือนกันดูใน Facebook ได้นะคะ วิธีการใช้น่ารักมาก แล้วก็ย้อนไปดูเมื่อกี้เราก็ใช้กันในคลิปด้วยนะคะ ของแบบว่า น่ารักน่าใช้มากเลยจากเยอรมนีด้วยอะเราชอบมาก จึงนำมาเป็นของขวัญ เมื่อกี้ครูบอมก็ใช้แล้วก็ชอบถูกใจมาก
ใช่ครับ
เพราะมันมีไส้แบบหลายสีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าภายในเดือนพฤศจิกายน 54 นี้เท่านั้นนะคะ ยังไงก็มีครูบอมมีอะไรจะฝากไหมคะ เกี่ยวกับกระโปรงน่ารักน่ารัก อันนี้
ก็คือสมมติว่าถ้าเราต้องการให้มันยาวกว่านี้เราก็ต้องใช้ผ้าที่หน้ากว้างกว่านี้นะครับ แต่ข้อจำกัดของกระโปรงย้วยสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือมันต้องใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเราต้องการให้มันหน้า ยาวกว่านี้เราต้องใช้ผ้าหน้ากว้าง ก็คือเวลาเราไปซื้อผ้าเราบอกเขาว่าหน้าผ้า60อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องเอาผ้าสองชิ้นมาเย็บต่อกัน เราได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่
แต่อันนี้ที่เราใช้เนี่ยผ้าหน้าค่อนข้างแคบมันก็จะกลายเป็นกระโปรงสั้น
ๆกระโปรงสั้นใช่ครับนี่เราพูดถึงว่าคนที่อยากได้กระโปรงยาว
ได้เลยก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้ใน Facebook เราเนี่ยแหละเดี๋ยวครูบอมจะมาตอบเราจะมาตอบด้วยนะคะหรือลองทำแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็มาแปะอวดไว้ให้ดูด้วยบ้างนะคะ
ใช่ ใช
สน่ใจอยากรู้ว่าทำแล้วเป็นยังไงบางคนก็มาเขียนคำถามทิ้งไว้ก็ดีเหมือนกัน เราก็อยากจะบางทีอธิบายไปอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังสงสัยอยู่ก็ถามเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยว DIY by BNK Studio คลิปนี้ เพื่อนๆอยากทำแล้วใช่ไหม <laughs> ไปลงมือทำกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าแวะมาเดินเล่นสยามเราก็เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ สอนออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ชั้น 2 โรงหนังลีโดนะคะ โทรมาก็ได้ตามเบอร์ที่ให้ไปนะคะ 0819349283 ยังไงรอคอยตอนต่อไป DIY by BNK Studio จะมีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรมาอวดมาโชว์กันอีกบ้างนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้ารอติดตามดูใน Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูบอมด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็น่ารักดีนะ
<laughs>